วันนี้เป็นวันพระเดือนสองดับ เป็นวันพระใหญ่อีกไม่นานก็คงจะ เป็นวัน มาฆบูชา อันนี้ก็เข้า ปี 2547 วันนี้เป็นวันพระ แล้วก็พร้อมกันเป็นวันอุโบสถ แล้วก็เป็นวัน ประชุมพร้อมกันไหว้พระสวดมนต์ ฟังธรรมปฏิบัติ ตามกาล ที่มาพบ มาเจอ ขอให้พวกเราทุกๆท่าน ตั้งใจ ให้ดี ตั้งใจรองรับ สิ่งที่ จะเกิดสาระที่เกิดประโยชน์ ตั้งภาชนะ หงายรับ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าว่า เรา คว่ำ กระป๋อง คว่ำกระมัง คว่ำ เอาปากลง เอาก้นขึ้นฟ้า จะเทน้ำอบน้ำหอมน้ำมหาสมุทรทะเล มันก็เข้าไม่ได้ นี้ก็เหมือนกัน ใจของเราถ้าหากว่า เราไม่หงายรับ ปิดหูปิดตาปิดความรู้สึก ปิดความเชื่อ ปิดศรัทธา ปิดปัญญา ไว้หมด ถึงจะ เป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่มีเหตุมีผล พวกเราก็ไม่รับรู้รับทราบ ถ้าหากว่าปิดอย่างนั้นแล้ว แปลว่าเป็นผู้มืดบอด เพราะนั้นทำคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาหรือทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ประกาศออกมาเนี่ยพวกเราอันดับแรก ต้องหงายภาชนะรับ การหงายภาชนะรับนั่นคืออะไร คือตั้งศรัทธาเป็นเบื้องต้น คือความเชื่อ ตั้งศรัทธาคือความเชื่อไว้ก่อน ว่าพระพุทธเจ้า ท่านเป็นกษัตริย์ ท่านออกบวช บำเพ็ญอยู่6 ปี และพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทนต่อการพิสูจน์มาถึง 2,500 กว่าปี ที่มาตกมาถึงพวกเรา ในเมื่อตกมาถึงพวกเราพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ที่ท่านประกาศมาทนต่อการพิสูจน์มาถึง 2,000 กว่าปีนั้น มีอะไรบ้างที่เป็นสาระที่เป็นประโยชน์ จากนั้นเราก็ตั้งความเชื่ออาจจะมีดีจึงจะอยู่ได้ถึงขนาดนี้ ควรจะดีดีอย่างบางอย่าง ท่านจะให้ใช้อะไรในการพิสูจน์ให้ใช้อะไรเป็นการวิเคราะห์ จากนั้นก็เราก็ หงายภาชนะรับคือตั้งศรัทธาคือความเชื่อไว้ก่อน จากนั้นเราก็ ศึกษา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทาน ทานเป็นการเสียสละ เป็นการสิ้นเปลืองสำหรับที่เราเสาะแสวงหาทรัพย์มาได้แล้ว ทำไมไม่เก็บไว้ใช้ด้วยตนเองทำไมจึงพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เสียสละ ทำไมให้แบ่งปัน มีเหตุผลอะไรพระพุทธเจ้าจึงสอนให้แบ่งปัน อันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ดู ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ทานทำไมจึงสอนให้ทาน ของมาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงกว่าจะได้เงินคำทรัพย์สมบัติ แต่พระพุทธเจ้าทำไมจึงสอนให้เสียสละ อันนี้ก็คือ ข้อหนึ่ง ศีลพระพุทธเจ้าทำไมท่านจึงให้รักษาศีล มีประโยชน์มีคุณค่าอย่างไรในการที่จะรักษาศีล นั้นๆสำหรับศีลฆราวาส สำหรับศีลของสามเณรสำหรับศีลของพระ ทำไม พระพุทธเจ้าจึงให้รักษาศีลจึงวางกรอบของศีลเอาไว้ เพื่อประโยชน์อะไร อันนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์ จากนั้นท่านสอนเรื่องสมาธิ ศีลสมาธิ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอน ให้จิตใจรวมสงบ เป็นหนึ่ง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอน ให้พิจารณา ใช้ปัญญาพิจารณา ค้นคว้า ในการเป็นอยู่ในแนวความคิด ในการ จิตที่ไป เกี่ยวข้องจิตที่ไปติดข้อง ในเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้ดมกลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส ทำไมพระพุทธเจ้าจึง สอน ให้รับรู้ในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วอะไรคือสาระ สำคัญ ในหลักของพระพุทธศาสนา จุดยืนของพระพุทธศาสนานั้นคืออะไร แก่นสารหรือแก่นสาระที่พระพุทธเจ้าต้องการนั้นคืออะไร สิ่งเหล่านี้ เราเป็นชาวพุทธ เราต้องวิเคราะห์ เราต้องใช้ปัญญา ตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่เรื่องทานศีล สมาธิปัญญา ต้องวิเคราะห์ ด้วยปัญญา ด้วยความเพียร ถ้าว่าเรา ใช้แต่ความเชื่ออย่างเดียว หรือเราปิดซะ ปิดสวิตช์ซะ หรือคว่ำหม้อซะ คว่ำกระป๋องซะไม่รับรู้ไม่รับทราบ ถึงจะเป็นของดีขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะรับรู้อย่างรู้ได้ เพราะนั้นพวกเราเป็นพุทธมามกะพุทธบริษัทภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เป็นลูกศิษย์ของ พระพุทธศาสนาเป็น สาวกของพระพุทธเจ้า ควรจะใช้ สติใช้ปัญญาใช้ศรัทธาใช้ความเพียร ใช้ความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อวิเคราะห์ ธรรมนั้นๆหลักจุดใหญ่ของหลักของพุทธศาสนาจุดสูงสุด พระพุทธเจ้าท่านให้ ชำระกายวาจา ใจ ชำระใจ จุดใหญ่คือชำระใจ ให้ออกจากโลภโกรธหลง ใจนั้นเป็นนามธรรม มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่จะชำระอย่างไร ในหลัก การชำระใจก็คือให้รับรู้เรียนรู้ ให้เข้าใจ เหมือนแต่ก่อนเราไม่รู้จักบวกลบคูณหาร แต่เราทำไมจึง เรียนรู้ได้ เราจึงทำไมจึงบวกลบคูณหารได้ บวกลบคูณหารนั้นมีประโยชน์อะไรสำหรับเรา มันก็มีประโยชน์ แต่นี้การชำระจิตใจก็เช่นเดียวกัน เราจะชำระยังไงใจของเราจะเที่ยงตรงใจของเราจะหมดจด ใจของเราจึงจะบริสุทธิ์อันนี้ก็ต้องใช้ หลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า มาใคร่ครวญมาไตร่ตรองมาพิจารณา หลักของ การใคร่ครวญพิจารณาอันนี้ก็คืออะไร คือมรรคแปด สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเป็นเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิ สรุปลง รวบรัดก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง อันนี้ว่ามรรคแปด ที่จะชำระจิตใจให้ บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสไปได้ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ต้องใช้ปัญญา การนับถือพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่านับถือโบราณโบราณเขานับถือมาเราก็นับถือไป เขาถือมาแล้วก็ถือไปต่อแต่ตามไม่จริง หลักของพุทธศาสนาเนี่ยก่อนที่จะนับถือเนี่ยต้องวิเคราะห์ เราจะนับถืออะไร เราจะยึดอะไรมาเป็นหลักเราต้องดูไตร่ตรองเหตุและผลซะก่อนก่อนที่เราจะถือ ไม่ใช่ว่าเขาว่าอันนี้ เป็นเงินนะทั้งที่เป็นกระดาษเศษ เขาถือว่าเป็น เงินเป็นทองนะ เราก็มาถือมาแบกเอาไว้ ทั้งที่มันไม่มีสาระไม่มีประโยชน์เพราะคนเขาถือพาถือมา เราต้องวิเคราะห์ ว่ามันมีคุณค่าอย่างไรที่เราถืออยู่เนี้ย ถ้ามันไม่มีคุณค่า เราก็ปล่อยวาง เราก็ยึดสิ่งที่เป็นสาระที่เป็นประโยชน์ เป็นกระดาษเหมือนกัน แต่ว่ามันมีคุณค่า เงินนี่ก็เป็นกระดาษ แต่กระดาษทั่วๆไปมันก็เป็นกระดาษถึงจะไปเป็นกระดาษ เลื่อมระยิบระยับดูเหมือนกับมีคุณค่าแต่มันสู้กระดาษ ที่มีคุณค่าที่เขาสมมุตินี้ขึ้นมาไม่ได้ นี้ก็เหมือนกันการที่จะถือสิ่งไหนก็ตามโบราณที่พานับถือมาถือมา เราก็ต้องวิเคราะห์ดูมีเหตุมีผลอะไร ทำไม ต้องพิสูจน์ว่างั้นเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณค่า รถมีคุณค่า รถราทั้งหลายมีคุณค่ารถยี่ห้อไหนก็มีคุณค่า แต่จะให้มีคุณค่าเสมอกันนั้นเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกัน ศาสนาทุกศาสนามีคุณค่าแต่จะต้องวิเคราะห์ด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าท่านสอนเนาะ ในการามชนการามสูตร ท่านให้ใช้ปัญญานะหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ให้ใช้แบบ เขาถือมาแล้วก็ถือไปเขาเชื่อยังไงแล้วก็เชื่ออย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เชื่ออย่างนั้น อย่าไปเชื่อตามที่ คนที่เขานับถือมาอย่าไปเชื่อตามที่บุคคลที่ควรเชื่อถือได้ อย่าไปเชื่อตำรับอย่าไปเชื่อตำรา มีหลายอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำสั่งสอนสรุปแล้วก็คือ ต้องใช้ปัญญาต้องใช้การวิเคราะห์ ต้องใช้ปัญญาตัวเองว่าเหตุผลอย่างนี้เพราะอะไร อย่างเบื้องต้นที่ว่าทำไมจึงให้ทานอย่างนี้ คนที่ตนีทีเหนียวคนที่ไม่มีการให้ทานคนที่ไม่มีเสียสละ คนที่ไม่แบ่งปัน ให้แก่ใครๆแปลว่าเป็นคนขี้ตนีทีเหนียวมาก คนประเภทนั้น จะกว้างขวางได้ไหมจะรักษาประเทศชาติได้ไหมจะมีหมู่มีเพื่อนไหม จะมีวงศาคณาญาติไหมคนประเภทอย่างนั้น ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคนที่กว้างขวางล่ะ มีการแบ่งปันมีการเสียสละ รู้จัก ให้ธรรมะรู้จักให้แนวความคิด รู้จัก ควรจะให้อันไหนเขามี ความขัดข้องอย่างไรพอจะช่วยเหลือเขาได้ไหมเมื่อเขา ไม่มีข้าวกินข้าวของเรามีเราให้ข้าวเขากิน มื้อเดียวเขาก็พออกพอใจดีอกดีใจ เมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากเราพอจะช่วยเขาได้ไหม เมื่อการเสียสละให้แก่เขา เขาได้รับความ อุปถัมภ์จากเราและให้ความอนุเคราะห์จากเราไป เขาก็ ยินดีที่จะ ช่วยเหลือเรา จากนั้น เมื่อเรา เสียสละต่อเขาให้ทานะคือการให้แก่เขาให้ธรรมะแก่เขาให้ความรู้ความฉลาดแก่เขา สงเคราะห์อนุเคราะห์เขา เหมือนกับเราเป็น ต้นไม้ ที่มีร่มเงาที่ใบดกหนาที่มีผลระบากรากไม้เต็ม นกกาก็เข้ามาพึ่งพาอาศัย อันนี้ก็คือทานะ คือการเสียสละ แต่ทำอะไรก็ตามอย่าให้เวอร์อย่าให้เกินตัว ต้องให้รอบคอบในการให้ในการเสียสละ ไม่ใช่ว่าจะไปกู้ยืมคนอื่นมาให้หรือว่าไป ลักขโมยคนอื่นมาให้คนอื่นอันนั้นไม่ถูกต้อง ในเมื่อเราได้มาโดยเป็นธรรม เราก็ควรจะแบ่งปันให้เกิดสาระเกิดประโยชน์ แก่พี่น้องประชุมชนแก่พี่น้องประชาชนชุมชนแก่ประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องช่วยกัน สงเคราะห์อนุเคราะห์แต่ถ้าว่าคนไม่มีน้ำจิตน้ำใจคนไม่มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์คนไม่มีทานะคือการเสียสละแล้ว เหมือนกับไม้แห้ง ยืนอยู่กลางท้องนาน่ะตายยืนอยู่กลางท้องนาไม่มีใบไม่มี ดอกไม่มีผลไม่มีใบเพราะไม้แห้ง ต้นไม้มันตายอ่ะไม้มันแห้ง เพอยังมีกิ่งของมันหล่นลงไปใส่หัวคนอีก หล่นไปลงไปหาสัตว์อีก สัตว์ทั้งหลายจะไปพึ่งพาอาศัยต้นไม้แห้งได้อย่างไรเขาก็หนีหมดเพราะขาดความ อบอุ่นขาดความร่มเย็นขาดการที่พึ่งพิงอาศัย เพราะนั้นคนที่ไม่มีน้ำใจคนไม่มี การเสียสละคนไม่มีจาคะ เหมือนกับต้นไม้แห้ง ยืนอยู่กลาง ยืนอยู่ในที่แจ้งตายยืนอยู่ในที่แจ้ง แต่ถ้าหากว่าคน ผู้ใดมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีการเสียสละ ให้แก่ชุมชนชุมชนก็ให้ ความเคารพรักเหมือนกับต้นไม้ที่มีดอกมีผล มีใบดกหนา อันนี้ก็คือ ทานะ ทานะคือการให้คือการเสียสละ ให้แก่ความรู้ให้อภัย ให้อภัยทาน ก็เป็นการให้เหมือนกัน ให้สิ่งของ ให้ความอบอุ่นทางจิตใจ ให้เป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัย สิ่งเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการเสียสละสรุปแล้วก็คือมนุษย์ อยู่ด้วยกันก็ต้อง มีการพึ่งพิงอิงอาศัยกันเพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาที่ว่าทานะ เป็นเบื้องต้นทานคือการให้ทาน ศีลรักษากายวาจา ให้เรียบร้อย คนที่มีศีลไปอยู่ในสถานที่ใด ก็เป็นที่ยอมรับ ไม่เป็นที่ระแวงแคลงใจ ต่อเพื่อนมนุษย์ชาติด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกันถ้าว่าเป็นผู้มีศีลขนาดมดขนาดยุงขนาดสัตว์ก็ยังไม่ฆ่า แล้วจะไปฆ่าคนได้ยังไงแต่ถ้าว่าคนไม่มีศีล เกียรติศัพท์ไม่ดีว่าคนคนนี้ เป็นผู้ไม่มีศีลนะ เป็นคนดุร้ายโมโหโทโสนะ คนทั้งหลายที่จะไปเป็นเพื่อนกันไปนอนร่วมกัน ก็หวาดระแวงเหมือนกันนะกลางค่ำกลางคืนมาอาจจะโมโหมาฆ่าเราปาดคอเราลัดคอเราก็ได้ เพราะคนเป็นผู้ไม่มีศีลมันต้องระวัง คือศีลข้อที่หนึ่ง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นยังไง สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาก็ยังไม่ฆ่าไม่ต้องพูดถึงสัตว์ใหญ่ตลอดถึงมนุษย์การให้อภัย ซึ่งกันและกันอันนี้คือ ศีลพระพุทธเจ้ามีคุณค่าเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้เป็นที่ ยอมรับกันได้ ถ้าว่าไปอยู่ด้วยกันก็ สัตว์ทั้งหลายก็ ตายใจ เหมือนกับในวัดของเราอย่างเนี้ย พวกลิงข้างบางชะนีกระรอกกระแตเห็นพระมันก็ไม่หวาดไม่กลัวเพราะพระไม่ได้ทำอะไรมัน ถ้ามันเห็นชาวบ้านเป็นไง วิ่งหัวซุกหัวสุนหนี อย่างขนาดหนักเพราะเหตุไรเพราะว่าเขาฆ่ามันเขาเบียดเบียนมันมันรู้มันกลัว แต่มันเห็นพระ มันไม่กลัว คล้ายๆว่า มันคุ้นเชื่องตีสนิทสนมเพราะอะไร เพราะว่าพระไม่ฆ่าสัตว์ นี่แหละการไม่ฆ่าสัตว์เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่ามนุษย์อทินนาทานก็เหมือนกัน อทินนาทานการไม่ขโมยของคนอื่นไม่เบียดบังของคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับการเงินเสียแล้ว ยิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งศีลเรื่องอทินนาทาน ถ้าว่าคนนั้นยักยอกคนนี้เบียดบัง กินเล็กตอดเล็กตอดน้อย ขโมย จะไม่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันถึงเขาจะทำไปแล้วก็ตาม ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปตรวจไปสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่ามันไม่รั่วไม่ไหลจริงหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าที่บัญชีเขาทำลงไปนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ ถ้าเมื่อเราเป็นผู้มีศีลด้วยกันแล้ว ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อกันแล้วก็เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ไม่มีศีลแล้ว มันหาความไว้วางใจกันไม่ได้เนี่ยศีลของพระพุทธเจ้ามีคุณค่าไหม ที่ยกประเด็นขึ้นมาเพียงสองข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร ลูกสามีภรรยา ลูกเต่าเล้าหลานญาติพี่น้องของเรา ถ้าว่าทุกคนเป็นผู้มีศีล ปล่อย ไปที่ไหนไปกับใคร ก็เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ถ้าว่าเราเขา เป็นผู้ไม่มีศีลแล้วต่างคนต่าง ระเวียงระวัง ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นทุกข์ ทั้งสองฝ่าย ทั้งของเขาของเรา เพราะนั้นศีลของพระพุทธเจ้า มีคุณค่าสรุปแล้ว กาเมอทินนามุสาก็เหมือนกันการโกหกพกลม พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่าโกหกกันนะ และถ้าเรามาวิเคราะห์ดูคนที่โกหกล่ะหาความซื่อสัตย์ไม่ได้หาความสัตย์จริงไม่ได้ โกหกตอแหลเราจะไว้เนื้อเชื่อใจไหม คนประเภทอย่างนั้น เราจะนับเป็นหมู่เป็นเพื่อนของเราได้ไหม ไม่ได้เพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นคนไม่มีคำสัตย์ความจริง ในตัวเองแล้วก็ไม่มีความสัตย์จริงต่อ หมู่ต่อเพื่อนต่อผู้บังคับบัญชาต่อลูกน้องของเขา อันนี้เราก็ หาความไว้ใจไม่ได้ศีล ข้อสุราข้อสุดท้าย คนที่ดื่มสุราเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าชี้โทษอย่างขนาดหนักตัวสุราตัวสุดท้ายนี่ ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวการเล่นเล่นการพนัน อบายมุขนี่เป็นบ่อกเกิดแห่งความฉิบหาย ผู้ที่จะมีทรัพย์สมบัติอยู่ก็ฉิบหายวายป่วง ถ้าผู้ ยัง เล่นอบายมุขเราดื่มสุรา กินสุราดื่มสุราเป็นอาจินอยู่ หาความสัตย์ความจริงไม่ได้คนที่ดื่มสุรา เพราะนั้นศีลของพระพุทธเจ้า มีคุณค่ามีประโยชน์ ที่เรายกประเด็นขึ้นมาอันนี้ก็คือทานศีล ส่วนภาวนานั้นพระพุทธเจ้าทำไมสอนให้มีภาวนา การภาวนาทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่งไม่ให้คิดปรุงฟุ้งซ่าน ไม่ให้คิดออกนอกลู่นอกทางทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่ง คนที่จิตเป็นหนึ่งคนเฝ้าอยู่ในบ้านตลอดเวลา สติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาคนนั้นจะเป็นบ้าหรือว่าเป็นโรคประสาท คิดปรุงฟุ้งไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ คนมีสติอยู่กับตัวเองแปลว่าเป็นผู้มีสติ ถ้ามากกว่านั้นก็ว่า ในหลักของพุทธศาสนามหาสติมหาปัญญามหาสติ สตินี่ถ้าเจริญมากไม่มีเสียว่างั้นเถอะมีแต่เจริญมีแต่ความ ถูกต้องดีงาม แต่ถ้าศรัทธาเนี่ยเสียได้เด้ ทำไมเสียยังไงคนที่ศรัทธาออกนอกลู่นอกทางเนี่ย คนพูดอะไรให้ก็เชื่อไปหมดศรัทธามากเนี่ยเสียได้นะ บางทีไป ต้นกล้วยเอาครึ่งลำนึงก็ไปกราบไปปักธูปหมาวัวควายพิกงพิการมาเนี่ยก็ <laughs> ไปกราบไปไหว้ไป ปักธูปปักเทียนขอหวยขอเบอร์ตามที่ตรงเอง คิดว่าจะได้อันนี้ว่าศรัทธาเสียหาย ไม่ใช่ศรัทธาพระพุทธเจ้า ศรัทธาอย่างนั้นใช้ไม่ได้อันนี้ศรัทธาเนี่ยถ้าว่าใช้ไปในทางที่ผิดเนี่ยเกิดความเสียหายได้ ปัญญาก็เหมือนกันถ้าปัญญาคิดปรุงฟุ้งออกไปมากๆออกนอกลู่นอกทางเกินขอบเขตก็ทำให้เสียได้เหมือนกัน ความเพียรก็เหมือนกันถ้าเพียรมากๆเพียรออกนอกลู่นอกทางเพียรพยายามที่จะฆ่าจะปล้นจะลักจะขโมยคนอื่นอันนี้ก็เพียรอย่างนี้ก็เสียหายอีก แต่สติ มีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลารอบรู้อยู่กับตัวเองตลอดเวลาอันนี้ไม่มีเสียไม่เสียหายคนที่มีสติอยู่กับตัวเองเหมือนกับคนเฝ้าบ้านอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้น ในหลักของพุทธศาสนาท่านให้มีสติ สมาธิ ก็ให้มีสติอยู่กับตัวเองกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นหลัก เบื้องต้น เป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้า คนที่มีสติ คนที่มี อานาปานสติกำหนดลมหายใจ อยู่สติอยู่กับตัวเอง กายและจิตของผู้นั้นจะไม่หวั่นไหว อันนี้ก็คือ พระพุทธเจ้า พระสารีบุตรท่านยืนยันอย่างนั้นจะมีเสียงอะไรมากระทบก็ตามถ้ากำหนดลมหายใจเข้าออกมีสติอยู่ กายและจิตของผู้นั้นไม่หวั่นไหว ไม่สะทกไม่สะท้านไม่หวั่นไหว เพราะนั้นเรื่องภาวนา เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาพวกเรา จากนั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะ ในส่วนต่างๆใช้ปัญญาพิจารณาเรียกว่าวิปัสสนา สมาธิก็คือทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งส่วนวิปัสสนานั้นแยกแยะ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายของเรามีอะไรบ้าง เกสาผมโลมาขนหนักขาเล็บนัทันตาฟันตะโจหนัง ที่หนังหุ้มอยู่เนี่ย ที่คนเราที่พวกเรานั่งอยู่เนี่ยหุ้มอยู่เนี่ย เป็นของที่สวยงามเป็นของที่มีสาระที่มีประโยชน์ ที่ไม่ล้มหายตายจากไม่เฒ่าไม่แก่ใช่ไหม มันคงไม่เป็นอย่างนั้นมันก็ต้องแก่ไปตามสภาพสมัยก่อนเขาก็เป็นเด็กต่อมาก็เป็นเด็กหนุ่มเด็กสาว ต่อมาก็กลางคนต่อมาก็เฒ่าแก่ชรา หูหนวกตาฟางไปเรื่อยๆฟันหลุดผลที่สุดก็ถึง เจ็บแล้วก็ตาย ตามกาลตามสมัย เพราะนั้นท่านจึงว่าร่างกายสังขารเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา ทำไมจึงว่าไม่ใช่ตัวตนของเราของเราแท้ๆทำไมท่านพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าท่านว่าถ้าเป็นตัวของเรา เราบอกว่าอย่าแก่ มันบอกได้ไหม อย่าเจ็บบอกได้ไหมอย่าตายบอกได้ไหม บอกไม่ได้ในเมื่อบอกไม่ได้จะว่าเป็นของเราได้อย่างไร เพราะนั้นท่านว่าร่างกายเนี่ยมันไหลไปตามสภาพ ถึงจะเป็นยังไงมันก็บอกไม่ได้ใช้ไม่ฟัง เราเพียงแต่รับรู้รับทราบเป็นไปนั่นเองถึงจะเสียอกเสียใจถึงจะดีอกดีใจกับมัน มันก็เพียงแค่นั้นน่ะร่างกาย ถึงคราวมันก็จะต้องแตกสลายในที่สุด อันนี้ก็คือการพิจารณาแยกแยะ และก็มาน้อมถึงใจอีกที ใจนั่นก็คือนามธรรม ที่รับรู้เรื่องทั้งหมด พระพุทธเจ้าท่าน เน้นหนักลงที่ใจ สำระใจ จุดใจคือสำระใจ ซัก ฟอก ใจของเรา โดยตปธรรม คือปัญญานั่นนะ ปัญญา ละเอียด ความเพียรละเอียดปัญญาละเอียด จนรู้แจ้งเห็นจริง ถึงวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ จากนั้นก็จะได้ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยวางที่อื่นธรรมะของพระพุทธเจ้าปล่อยวางที่ใจรู้ที่กาย รู้กายให้รู้กายว่ากายไม่ใช่ตัวเรานะไอ้คำมันบอกมันรู้พอรู้กายแต่ทีนี้ก็รู้ใจ ใจรู้เมื่อใจรู้ก็ปล่อยที่ใจได้วางปล่อยวางที่ใจ เพราะนั้นพวกเรา ทุกๆท่านนะให้ตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญ ภาวนา อย่า คิดว่าโลกนี้ เป็นโลกที่น่าอยู่ อีกสักวันหนึ่งโลกนี้จะเดือดร้อน เดือดร้อนคือตัวของเรานั่นน่ะ ภัยจะตามเข้ามา ชราภัย พยาธิภัย มรณะภัย จะต้องตามถึงร่างกายของเราแน่นอน เพราะนั้นวันนี้ผมเองก็ จะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวจบการ พูด